สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ 26 มิถุนายนนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปิดลดลงไป 4.55 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,277.38 เคลื่อนไหวในกรอบ 1,272 ถึง 1,288 นะคะ แต่ในช่วงเช้าวันนี้ ราคาทองคำก็ปรับตัวร่วงลงมานะคะ ก็หลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 1,265 ลงมาแล้วนะคะ ก็คาดว่าจะมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงนะคะ ก็มองแนวรับที่บริเวณ 1,240 แล้วก็ 1,225 นะคะ ส่วนการ rebound คาดว่ามีแนวต้านที่บริเวณ 1,280 แล้วก็ 1,290 สาเหตุที่ราคาทอง ร่วงลงเมื่อวานนี้นะคะ ก็เนื่องจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีนะคะ อย่างเช่นยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 3.6% ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็เพิ่มขึ้นมาที่ระดับ 81.4 นะคะ ดีกว่าคาดมากแล้วก็ดีที่สุดนะคะ สูงสุดนับตั้งแต่มกราปี 2008 ยอดขายบ้านใหม่นะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาถึง 476,000 ยูนิตนะคะ ดีกว่าเดือนก่อนที่ 454,000 ยูนิต แล้วก็ดีกว่าคาดค่อนข้างมาก ดัชนีราคาที่อยู่อาศัยในเขต 20 เมืองใหญ่ก็เพิ่มขึ้นมาถึง 12.1% นะคะ ก็ดีค่อนข้างมากเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็แสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังฟื้นตัวตลาดบ้านก็กำลังปรับตัวดีขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ หุ้นดาวโจนส์บวกขึ้นมา แล้วก็หุ้นในตลาดยุโรปก็บวกด้วยนะคะ นักลงทุนก็เทขายทองคำแล้วก็ย้ายเงินเข้าตลาดหุ้น แล้วก็ในเช้าวันนี้ตลาดหุ้นเอเชียก็เปิดบวกด้วยนะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยร่วงลงต่อนะคะ แล้วก็ร่วงลงมาค่อนข้างแรงด้วย ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ทางด้าน ฮ่องกงแบงค์นะคะ HSBC ก็มีการปรับลด การคาดการณ์ราคาทองคำในปี 56 ลงเหลือ 1,396 นะคะ จาก 1,542 แล้วปีหน้านะคะ ปรับลดลง มาที่ระดับ 1,435 นะคะ จาก 1,600 นะคะ ถ้าดูกราฟก็จะเห็นว่าหลุดแนวรับสำคัญลงมาแล้วนะคะ ก็มีโอกาสร่วงลงต่อนะคะ เป้าหมายก็คือ 1,225 ถึง 1,220 แล้วก็อาจจะหลุดต่อลงมาได้นะคะ ที่บริเวณ 1,200 ซึ่งถ้าหากว่าแนวรับบริเวณ 1,220 1,200 รับไม่อยู่เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะร่วงลงมาได้ถึง 1,150 นะคะ สำหรับแนวรับวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1,240 แล้วก็ 1,225 แนวต้าน 1,280 แล้วก็ 1,290 ดาวโจนส์เมื่อคืนบวกได้ 100 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบปิดบวกได้นะคะ จากการฟื้นตัวของตลาดหุ้น ส่วนค่าเงิน US ดอลลาร์ก็ยังคงแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง SPDR ขายทองออกอีก 16.23 ตันนะคะ นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาทองคำ เรามาดูกราฟของ silver กันนะคะ silver ก็หลุดแนวรับสำคัญที่ 19.46 นะคะ ราคาก็ร่วงลงมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็อยู่ต่ำกว่าเส้น moving average แสดงว่าเป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนนะคะ RSI เข้าสู่เขต oversold แล้วนะคะ แต่ยังไม่มีสัญญาณซื้อที่ชัดเจน ก็คาดว่ามีแนวรับที่บริเวณ 19.0 18.7 นะคะ แนวต้าน 19.39 แล้วก็ 16แล้วก็ 19.63 ส่วนเงินบาทนะคะ แข็งค่าขึ้นไป ทดสอบ moving average ที่ 30.9 แล้วก็ดีด ก่อนที่จะดีดกลับนะคะ แล้วก็ เงินบาทอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่ทดสอบเส้น moving average ที่ 30.9 ก่อนที่จะดีดกลับไปปิดที่ 30.7 นะคะ ก็ RSI อยู่บริเวณ 50 แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ แนวรับบริเวณ มีแนวรับบริเวณ 31.0 แล้วก็ 30.8 แนวต้าน 31.2 แล้วก็ 31.3 ส่วน ICE Brent ราคาน้ำมันปิดบวก เล็กน้อยนะคะ ราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 102 แล้วก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบ 99.7 ถึง 102 นะคะ MACD ยังให้สัญญาณที่เป็นบวกอยู่ คาดว่ามีแนวรับบริเวณ 100.5 แล้วก็ถัดมา 99.8 นะคะ แนวต้าน 101.7 แล้วก็ 102 ส่วนเส้น 50 นะคะ เมื่อวานหลังจากที่ร่วงลงมาใกล้แนวรับ 904 แล้วก็ดีดกลับได้นะคะ วันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะ rebound ต่อเนื่อง คาดว่ามีแนวต้านที่บริเวณ 950 แล้วก็ 965 นะคะ ถ้าหากว่าไม่ผ่านก็อาจจะมีการอ่อนตัวลงมาได้อีก มีแนวรับบริเวณ 930 แล้วก็ 920 สำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามก็วันนี้มีประกาศจะมีการประกาศตัวเลขการส่งออกในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็มีข่าว ว่าหนี้ภาคครัวเรือนนะคะหนี้เฉลี่ยภาคครัวเรือนของคนไทยนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมา 12% มาอยู่ที่ 1.88 แสนบาทต่อครัวเรือนนะคะ แล้วก็พูดทางแบงก์ชาติออกมาพูดว่า เงินบาทยังเป็นไปตามกลไกตลาดนะคะ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้เข้าแทรกแซง ขณะที่สภาพคล่องในตลาดเงินไทยก็ยังปกตินะคะ แล้วก็มีเพียงพอที่จะรองรับธุรกรรมทางเศรษฐกิจได้นะคะ ทางผู้บริหารของ กสิกรไทยนะคะ ก็ออกมา เตือนนะคะว่าผู้ประกอบการที่ทำการค้าขายกับจีนนะคะ ควรระมัดระวังให้มากขึ้น เนื่องจากสัญญาณเศรษฐกิจเริ่มถดถอย แล้วก็สถาบันการเงินในจีน เริ่มที่จะมีหนี้เสียเพิ่มขึ้นจนน่าเป็นห่วง สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ